คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้วิถีชีวิตของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแล้ว เป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัวคำคำหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าคือทาสหมาทาสแมว
หนูอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะพี่ไนท์ค่ะ เดี๋ยวรอหน้าประตูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมรายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ วันนี้มายพามาเยี่ยมบ้านพี่คนหนึ่งค่ะ เขามีอาชีพที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าอาชีพของเขาคืออาชีพอะไร บอกก่อนเลยค่ะว่าไม่ซ้ำกับใครแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ให้มาเยี่ยมบ้าน
ค่ะ ยินดีค่ะ
ทางนี้น่าจะโอเคสุด โอ้อันนี้คือโรงงาน
ใช่
พี่ไนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากวันนี้ดีใจมากที่ได้มาหาพี่ที่บ้าน แล้วก็ได้มาเห็นสถานที่ด้วย
ค่ะ
มีคำถามสงสัยตั้งแต่เห็นชื่อแล้วว่าที่มาที่ไปของ Dog Did Doc นี่คือมาอย่างไงพี่
คือเริ่มต้นจากที่บ้านทำเกี่ยวกับพวกตกแต่งภายในใช่ไหมคะ
โอ
เออทำเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
้ ค่ะ
แล้วเรามีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงในบ้านวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไป พอเขาเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะทำโลงให้เขา อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น แต่ว่าคือมันเป็นวัยวัยเด็กอะค่ะ คือพี่พี่ก็ทำไปแต่ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าวันหนึ่งจะทำธุรกิจตัวนี้จนกระทั่งหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราทำงาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพื่อนก็เปิดร้านเพชรช็อป เพื่อนเขาก็มาคุยกันว่า
ค่ะ
นี่เธอเธอไม่สนใจจะทำโรงหรอ บ้านเธอมีไม้มีอะไรพร้อมเลยนะ
โอ้
อันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่ไปทำการบ้านว่าจะทำยังไงให้ให้โรงมันไม่เหมือนกับโรงคน
อืมแสดงว่าพี่ทำมาค่อนข้างนานถูกไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่เท้าความว่าตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆ หนูก็เคยได้ยินครั้งแรกจากพี่นี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่ามีเอาไว้นึกถึงสัตว์เลี้ยงของเราที่เรารักแล้วก็วันหนึ่งเขาจากไปแล้วก็ยังได้เก็บบางส่วนของเขาไว้นอกจากในความทรงจำแล้วเนี่ยก็มีใส่กล่องไว้ด้วยเนาะโอ้ดีจังเลยค่ะดีจังเลยค่ะแล้วพี่เลี้ยงสัตว์เยอะไหมคะ
ใช่ใช่ ก็มีสุนัขแล้วก็แมว
เมื่อกี้หนูเห็นมีเดินผ่านไปผ่านมาน้อง
อืมใช่ใช่ โสภาโสภาจะอยู่โสภา
น้องโสภาเห็น <laughs> เห็นเดินผ่านไปผ่านมา
<laughs> ใช่
พี่เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่านิยามคำว่าสัตว์เลี้ยงของพี่คืออะไร
คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยตอนนี้วิถีชีวิตแล้วก็ของคนเราเนี่ยเปลี่ยนไปเราจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแล้วเป็นส่วนหนึ่งของคนในครอบครัว
จริงค่ะ
อย่างเราเห็นได้จากหนึ่งก็คือการซื้ออาหารให้เขาการซื้อของเล่นซื้อเสื้อผ้าพาไปเที่ยวในที่ต่างๆ
ใช่ ใช
คือกลายเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวเรา
่ หนูเข้าใจที่พี่บอกเลยเพราะว่าหนูเคยอยู่บ้านที่หนึ่งแล้วก็มันเป็นที่ที่ไม่มีใครบริเวณรอบเลยพี่จนรู้สึกว่าต้องหาสัตว์เลี้ยงก็เลยไปซื้อสุนัขพันธุ์พิทบูพี่
อืม
คือเรารู้สึกว่าถ้าเรามีน้องพิทบูตัวนี้ของเราอยู่เนี่ยใครเข้าบ้านมาเราก็ไม่กลัวเพราะเขาจะต้องแบบเฝ้าบ้านได้อย่างดีแล้วก็เป็นเพื่อนเราอุ่นใจ
อ่า ค่ะ
ก็ก็เห็นด้วยค่ะแล้วก็เราก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะ เวลาไปไหนเราก็จะอยากอยากให้เขาไปเที่ยวด้วยหรือว่าอยากจะให้เขากินอาหารที่ดีๆนะก็เป็นเหมือนสมาชิกครอบครัว
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะ
คำคำหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าคือทาสหมาทาสแมว
<laughs> ใช่เป็นเป็นหนึ่งในทาสแมวตอนนี้
<chuckles> ใช่ <chuckles>
แล้วพอพี่มาทำตัวเรียกว่าโรงของน้องหมาน้องแมวแล้วก็มีมีโกดด้วยตัวเก็บกระดูก
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัว Product ของ DOG DID DOC เนี่ยค่ะกลุ่มลูกค้านี่เป็นเป็นเป็นใครคะพี่
เป็นกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงมีตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ
ค่ะ
คือกลุ่มนี้จะเลี้ยงหนึ่งเป็นเพื่อน
ค่ะ
สองเป็นสมาชิกในครอบครัวแล้วก็อย่างคนที่สูงอายุเขาก็จะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน
ค่ะ
เวลาเหงาอะไรเงี้ยก็จะมีตัวเนี้ยคอยดูคอยแบบคุยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
คลายเครียดคลายเหงา
มเรียกได้ว่าพอวันหนึ่งสุนัขหรือแมวที่เรารักไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ยังนึกถึงเขาได้แล้วก็ยังเห็นเขาอยู่ใน DOG DID DOC น้อยๆที่ทำมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูอยากเห็นของจริงพี่มีให้ดูไหมคะ
มีค่ะมี
ตัวกล่อง
เอ่อมีตัวกล่องกับตัวโลงให้ดูนะคะ
ใช้คำว่าโลงได้เหมือนกันใช่ไหมพี่โอเคอยากเห็นค่ะ
ใช่ อือฮึได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้นี่ก็คือเป็นโลงน้องหมาน้องแมว
ใช่ค่ะ
อันนี้ขอดูข้างในได้ไหมคะพี่ไนท์
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คืออะไรคะพี่
อันนี้ อันนี้เป็นหมอนหมอนกระดาษ
หมอนกระดาษอ๋อ
ใช่ ย่อยสลายง่าย แล้วก็มีปูผ้าขาวให้
ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นที่เก็บกระดูก
อันนี้เป็นที่เก็บกระดูกค่ะ
ขออนุญาตเปิดนะคะ
ได้ค่ะ
อ๋อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ค่ะ ข้างในจะใส่ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นี่เอาไว้ใส่รูปภาพแน่เลยอ๋อนี่ก็สามารถใส่รูปภาพได้ด้วยเวลาที่เรานึกถึงเราก็จะเห็นรูปภาพของเขาเสมอเลยค่ะ
มีใส่รูปใช่ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ทำจากไม้แล้วก็มีความแข็งแรงมากพี่ไนท์ทำเองคนเดียวหมดเลยเหรอคะ
อืม ก็ทำเอง ส่วนใหญ่จะทำเอง ถ้าเกิดเกินเอ่องานเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีช่างมาช่วย
อืม
มีทีมช่างค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่อะเราจะทำเอง เป็นคนออกแบบเองทำอะไรเองหมด
พี่เออหนูจับเนี่ยมันค่อนข้างมีน้ำหนัก ก็คือพี่ต้องมีตัวอุปกรณ์ในการช่วยตัดไม้ตัดอะไรใช่ไหมคะ
ช่วย ใช่ค่ะ
พี่ไนท์อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรอะคะ
เอ่อเครื่องเลื่อยเขาเรียกอะไร table saw อะ
เลื่อยอย่างเงี้ยเหรอคะเลื่อยไม้
ใช่ใช่เลื่อยเลื่อยออกมาเป็นแผ่นๆนะคะจากแผ่นใหญ่มาเป็นแผ่นเล็ก
อืม ก็เรียกได้ว่าทุนแรงไม่ต้องแบบ
อืม ใช่ใช่ไม่ต้องสมัยก่อนที่ต้องใช้
อย่างนี้ใช่ไหม
เลื่อยเลื่อยมือเลื่อยเลื่อยเลื่อยไปใช่
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะพี่นะ แพงไหมพี่
ก็แพงก็หลายหมื่นอยู่
เรียกได้ว่าต้องก็ต้องลงทุนด้วยเหมือนกันในการประกอบธุร
ใช่ลงทุนคือแรกๆเราใช้ตัวนี้ตัวที่แบบเป็นไม้แบบเป็นไม้สมัยก่อนคือของพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เปลี่ยนพอเรามีตัวเจอแบบตัวนี้เราก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้คือจากการขายของแล้วรวบรวมเงินมาซื้อตัวนี้
โอ้ดีจังเลยค่ะเรียกได้ว่าต่อยอดทางธุรกิจของตนเองเรียกได้ว่าทำงานสะดวกขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็รวดเร็วขึ้น
ใช่
เห็นมีการเชื่อมโยงท่ออะไรต่างๆมันมันคืออะไร
อ๋อ อันนี้อันนี้พี่เพิ่งคือเครื่องดูดฝุ่น เนื่องเนื่องจากการตัดแล้วมันจะมีฝุ่นแบบฟุ้งกระจาย
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็เพิ่งเริ่มทำเมื่อเดือนที่แล้วเองไปซื้อตัวเครื่องมาแล้วก็ต่อท่อมาดัดแปลงดูจากฝรั่งเขาทำแล้วก็พี่ก็ลองมาทำดูแต่ตอนนี้มันเหมือนในช่วงทดลองก็เลยใช้ลวดอะไรผูกๆไว้ก่อน
อืม ให้มันไม่หลุดแน่นอนอะไรแบบนี้
ใช่ให้มันไม่หลุดแล้วก็ลองทดลองดูก็โอเคใช้ได้
ก็คือเวลาพี่ทำเนี่ยอันนี้ก็เอาเอามาวางไว้เหรอคะ
อันนี้จะอยู่ใต้ท่อข้างล่าง
อ๋อ
ท่อข้างล่างเวลาเราเลื่อยปุ๊บฝุ่นมันจะวิ่งเข้าไปในตรงนู้น
เครื่องนั้นคือเครื่องที่เป็นตัวดูดแล้วเราออกไปไหนคะออกไปทิ้งข้างหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็มันจะอยู่ในถุงแล้วเราเอาถุงนั้นไปเท
เหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เราใช้ในบ้านเลยระบบเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้พี่กำลังจะทำตัวไซโคลนเพื่อที่จะไม่ต้องไปเทถุงตรงนั้นจะอยู่ในไซโคลนต่างหากก็กำลังศึกษาอยู่
โอ้ อ๋อ
ซึ่งมันมีคลิปของฝรั่งเขาทำไว้เยอะแยะเลยอืมค่ะ
อืมดีจังเลยค่ะเรียกได้ว่ามีนวัตกรรมที่มาช่วยทุ่นแรงแล้วก็อำนวยความสะดวกได้เยอะเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ตัดไว้แล้วเหรอคะขออนุญาต
ใช่ตัดไว้แล้วมันเป็นอันนี้ก็คือเป็นวงกลมเป็นฝาที่เราจะ เอ่อ
รูปทรงใช่ไหมพี่
ใช่เป็นรูปทรง
อื ม
อืม
แล้วก็มีหนูเห็นมีพู่กันมีสีคือแล้วแต่ลูกค้าสั่งอะไรแล้วก็
ใช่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 ก็จะทำใช่
ระบายสีให้เขาทำได้ดีจังเลยค่ะน่าสนุกมากเลยค่ะวันหลังถ้าอ่าหาลูกจ้างเพิ่มก็นัดได้เดี๋ยวมาเป็นลูกมือ <laughs> มาเกะกะพี่ไนท์เล่น
สนุก ได้เลยได้เลย ได้ได้ค่ะ <laughs> ช่วยขัดก็ยังดีค่ะ
<laughs> น่าสนใจมากค่ะ
อืม
พี่ไนท์ทำไมบ้านพี่มีทางลาดอะคะ
อ๋อน้องชายพี่คนที่ถัดจากพี่ไปเขาเป็นโปลิโอเขาใช้วีลแชร์ด้วยแล้วก็ใช้ไม้ด้วย
อ๋อ
ฮะ
ทางลาดก็เรียกว่าสำคัญเนาะพี่เนาะหนูเห็นพี่มีกระดาษติดด้วยอันนี้คือเป็นแบบมาตรฐานเลยใช่ไหมคะ
เป็นมาตรฐานเลยพอดีน้องๆหาข้อมูลในเว็บไซต์ด้วยช่วยกันหาแล้วก็เอ่อกำหนดออกมาว่าต้องตาม Universal Design ว่าขนาดจะต้องเอ่อเอียงกี่องศาเขาก็เลยแปะมาให้ช่างดูว่ามันจะต้ององศาประมาณนี้นะมันถึงจะเข็นขึ้นไปแล้วไม่เหนื่อยที่บ้านพี่ก็มีแม่ที่แก่แล้วแล้วก็ทุกคนในบ้านก็ต้องแก่เขาก็เลยทำทางลาดเตรียมไว้เลยเพื่อทุกคน
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ จริง
ไม่ใช่เฉพาะคนพิการค่ะ
สำคัญมากค่ะ คือไม่ใช่เพียงแต่ว่าคนพิการเท่านั้นที่จะต้องใช้วันหนึ่งเราก็ต้องแก่หรือว่าต้องใช้วีลแชร์แป๊บหนึ่งการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นสากลแบบนี้แล้วก็เป็น universal design แบบนี้เรียกได้ว่าสำคัญมากๆนะคะแล้วก็จะทำให้ทุกคนที่เรียกได้ว่าจะเดินหรือว่าจะใช้รถเข็นหรือว่าจะกระทั่งว่าช้อปปิ้งเยอะลากรถเข็นเข้าบ้านก็สะดวก
ใช่ใช่ <laughs> ถูก
ทุกอย่างเลย พี่บอกว่ามีสต็อกของที่ทำเสร็จไว้แล้วใช่ไหมคะ
อ่าอยู่ ใช่ค่ะอยู่อยู่ด้านในค่ะเชิญค่ะอ่าเดี๋ยวพี่ช่วยเข็น
คุณค่ะขออนุญาตพาไปดูนะคะ
ค่ะ
โอ้เข็นง่ายจริงๆนะคะพี่
อืม
โอ้โหพี่
ค่ะ
อันนี้ที่แพ็คไว้เยอะๆนี่คือลูกค้าสั่งแล้วพร้อมส่งแล้ว
ใช่พร้อมส่งแล้วค่ะ
เยอะเลยนะคะลูกค้าหนาแน่นนะคะ อ๋อแล้วก็มีอันนี้จะมีไซส์ที่ต่างกันด้วยเนาะพี่เนาะ
อันนี้จะใหญ่ไซส์ใหญ่ขึ้นจะมีสองไซส์คือไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กแล้วก็จะมีแบบช่องเดียวแล้วก็สองช่องสองช่องก็คือใส่รูปได้ใส่ชื่อได้
อืม ชื่อ อันนี้อันนี้จะต้องเป็น วี ไอ พี ของพี่ไนท์แน่ๆเลย
ใช่ น้องปุ๋ย
น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยน่ารักมากเลยนะคะพี่ไนท์เล่าเรื่องน้องปุ๋ยให้ฟังสั้นๆได้ไหมคะ
เออน้องปุ๋ยเนี่ยคือเขาเกิดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเพื่อนเขามีลูก แล้วก็ลูกเขาก็เลี้ยงเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงน้องแล้วก็มีมีครอบครัวคลอดออกมาหลายตัวแล้วเพื่อนเขาก็มาเลี้ยงไม่ไหวเขาเลยถามพี่ว่าสนใจจะรับไปตัวหนึ่งไหม
ค่ะ อืม
พี่ก็ปรึกษาที่บ้านว่าโอเคไหมจะรับมาเลี้ยงที่บ้านก็โอเคก็เลยรับมาเลี้ยงแล้วเป็นหมาที่ฉลาดมาก
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะเวลารถพี่สตาร์ทไม่ติดเครื่องดับแบตมันไม่มีใช่ไหมเขามาช่วยเข็นด้วยนะ
น้องปุ๋ยช่วยเข็นรถ
ใช่ช่วยเข็นช่วยเข็น
<laughs>
แล้วบะหมี่แถวบ้านน่ะเวลาเขามาก็จะก๊อกก๊อกก๊อก
ค่ะ
นางจะวิ่งไปเพื่อไปเกาะ เออบะหมี่ของเขาแล้วก็กิน
จะกินบะหมี่
ใช่ไอติมก็เหมือนกันไอติมก็คือจะต้องซื้อมาต่างหากแล้วก็ให้เขากิน
อืมน้องปุ๋ยน้องปุ๋ยน่ารักมากๆเลยค่ะสองรูปนี้ก็คือเป็นน้องปุ๋ยเหมือนกันเป็นคนละเวอร์ชั่น
อืม ใช่ใช่ ถูกค่ะ
หนูขออนุญาตสอบถามค่ะพอดีหนูเห็นมีอุปกรณ์ช่วยฟังพี่เล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากอะไรหรือว่าพี่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย
คือ ตอนอายุสามขวบอันนี้คือคุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนอายุสามขวบเนี่ยพี่ไปนั่งเล่นข้างบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ข้างบ้านก็จะมีกลุ่มเด็กๆนั่งเล่นกันหลายคนเราก็ไปนั่งข้างบ้านเนี่ยเขาจะมีมีเป็นทางเข้าซึ่งทางเข้าเขาจะมีเป็นไม้ทำไว้เตี้ยๆแต่จะไม่มีประตู
ค่ะ
ทีนี้เขาก็กั้นโดยไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าหรือคนอื่นเข้าเนี่ยโดยที่ เอาไม้มาไม้ใหญ่ๆวางไว้กั้นไว้เหมือนกั้นไม่ให้ไม่ให้คนเข้า
ค่ะ
แล้วเราไปนั่งเล่นแถวนั้น
ค่ะ
เล่นกันหลายคนแต่เรานั่งใกล้ไม้แผ่นไม้นี่ที่สุดแล้วเพื่อนเด็กเด็กด้วยกันนะคะเขาผลักแผ่นนั้นลงแล้วมาทับหูเรา
ทับตรงหูเลย
ใช่ทับคือตัวเราลงไปนอนแบนอยู่ในเหมือนแซนด์วิชเลยอะค่ะทับลงไปแล้วเราก็ร้องกรีดร้องแบบจนชาวบ้านต้องมาช่วยกันแล้วก็แม่ก็พาไปหาหมอแล้วก็มันเกิดการอักเสบเลือดเลือดไหลออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็รักษาตามหมอนัด
ค่ะ
จนกระทั่งเลือดมันหยุดไหล พอหยุดไหลปุ๊บคุณพ่อคุณแม่นะคิดว่าแบบเออเลือดหยุดไหลแล้วมันหายแล้วมันคงไม่มีอะไรแต่ปรากฏไม่คือภายในช่องหูเนี่ยค่ะ มันมีหนองมันเกิดการอัก้เสบแล้วเกิดหนองขึ้นมาจนกระทั่งลามไปถึงแก้วหูจนแก้วหูสองข้างพี่แตกแตกทะลุเลยเราไม่รู้ตอนนั้นเรียนอยู่ป
โอ ค่ะ
สี่ก็คือคุณครูอ่ะให้อ่านเขาเรียกอะไรนะบอกตามคำเขียน
ค่ะ
เราส่งกระดาษเปล่า
เพราะว่าเราไม่ได้ยินว่าครูบอกอะไร
ใช่เราไม่ได้ยินจนแต่เพื่อนๆทุกคนเขีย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 นแล้วส่งให้อาจารย์หมดเลยแต่เรานั่งส่งกระดาษเปล่าให้อาจารย์อาจารย์ก็ ไปตีว่าทำไมเธอไม่เธอไม่ทำทำตามที่ครูบอก
ค่ะ
คือโดนหลายครั้งอ่ะแต่ก็ไม่ได้ความผิดคุณครูนะคือแบบคุณครูก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะ คุณครูประจำชั้นแกสังเกตว่าเอ๊ะทำไม พี่เป็นอย่างนี้บ่อยมาก
ค่ะ
เขาเรียกแล้วเขาก็เกิดอ๋อรู้แล้วแหละถึงว่ามีปัญหาเรื่องการได้ยิน
อืม
ถึงไม่สามารถทำอะไรส่งครูได้
ค่ะ
คุณครูก็เลยบอกว่าเธอไปเรียกพ่อมามาพบครูหน่อย
ค่ะ
แล้วคุณครูกับพ่อก็เลยคุยกันว่าเนี่ยต้องพาไปหาหมอนะเด็กอ่ะมีความผิดปกติทางการได้ยิน
อืม
ก็คุณพ่อก็เลยพาไปหาหมอปรากฏคุณหมอก็ก็ส่องดูอะไรแก้วหูแกคุณหมอบอกว่าเนี่ยแก้วหูทะลุทั้งสองข้างเลยต้องผ่าตัดเปลี่ยนแก้วหูใหม่
โอ้
คือไม่ได้เปลี่ยนพร้อมกันนะต้องเปลี่ยนคือผ่าเปลี่ยนข้างหนึ่งแล้วก็ทิ้งเวลาให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วค่อยผ่าอีกข้างหนึ่งในการผ่าสองครั้งเนี่ยก็จะมีอุปสรรคอีกก็คือเหมือนการผ่าแล้วมันติดเชื้อ
โอ้
มันมันมีปัญหาอยู่ก็ต้องผ่าซ้ำอีกรอบหนึ่งซึ่งการผ่าแต่ละครั้งเนี่ยหัวเราจะเวียนหัวมากแล้วก็
อืม
การทรงตัวจะไม่ดีต้องนอนพักแบบเป็นเดือน
อื
กว่าจะหาย
ม พี่คะแล้วที่พี่เล่าว่าไปโรงเรียนคุณครูเป็นคนจับสังเกตตรงนี้ได้
ใช่
แล้วในการที่อยู่บ้านในแต่ละวันกับครอบครัวล่ะคะพี่คุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่ากับเพื่อนเราได้ยินไหมคะ
ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างแต่แต่พี่อะไม่ได้สังเกตตัวเองคือตัวเองก็ไม่รู้ตัวนะแม่เป็นคนพูดเสียงดัง
แม่พูดเสียงดัง
เราก็เลยไม่รู้
อื
ว่า
ม
เนี่ยเรามีปัญหาตรงนี้อยู่
เหมือนพี่ยังได้ยินเสียงคุณแม่
ใช่ใช่ได้ยินแล้วก็พี่น้องแต่ว่าเราก็จะมีการถามซ้ำซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเราไม่ได้ยินนี่เราก็เลยถามซ้ำแต่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราถามซ้ำเนี่ยคือมันไม่ได้ยินแล้ว
ค่ะ อื
อืม
มแล้วหลังจากที่ได้ผ่านการผ่าตอนนี้ใส่เป็นแก้วหูเทียมเหรอพี่
ใช่ใช่แก้วหูเทียมทั้งสองข้างแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยการได้ยินก็ไม่ได้เต็มร้อย
อืม ค่ะ
มันก็มีปัญหาอีกเวลาเราไปทำงานเข้าห้องประชุม
ค่ะ
เสียงก้องห้องใหญ่ๆพูดผ่านไมค์เราจะจับไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรกันก็ไปหาหมออีกคุณหมอก็เลยตรวจปรากฏว่ากระดูกทั่งค้อนโทนเนี่ยมันเกิดหินปูน
ค่ะ ค่ะ มีหินปูน
ใช่แล้วภายในช่องหูเนี่ยเอ่อเส้นประสาทหูเสื่อมพี่เลยต้องกลับมาใส่เครื่องช่วยฟังอีกครั้งหนึ่ง
อื
ใช่
มซึ่งการได้ยินก็ดีขึ้นหลังจากได้มีเครื่องช่วยฟัง
ใช่ใช่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ก็ดีขึ้นเยอะเยอะมากอืม
แต่ว่าจากการที่เรานั่งคุยกันแบบนี้พี่ก็ได้ยินเสียงหนูชัดเจน
ใช่ใช่ก็ <laughs> โอเคอยู่
ก็เรียกว่า ดีค่ะ
ใช่ดีใจนะคือแบบต้องขอบคุณเลยแบบเทคโนโลยีคนที่ผลิตเครื่องช่วยฟัง
ค่ะ
ทำให้เราแบบได้ได้ยินเสียงชัดขึ้นได้รับรู้ข่าวสารได้พูดคุยกับคนรู้เรื่องมากขึ้นอย่างเดิมที่เขานั่งคุยกันอย่างเงี้ยเราเราอยู่ในวงสนทนา
ค่ะ
เราก็ได้แค่มองไปมองมาเขาพูดอะไรกัน
อ่า
แต่ตอนนี้เราเริ่มสื่อสารกับเขาได้เราตอบโต้เขาได้คุยกับเขาได้
ค่ะ เล่าเรื่อง DOG DID DOC ต่อดีกว่าค่ะพี่
ค่ะ
พี่ไนท์เล่าเรื่องที่พี่ทำชิ้นงานแรกให้ฟังได้ไหมคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ได้
แล้วก็มันถูกขายชิ้นแรกพี่รู้สึกยังไงบ้าง
คือบ้านพี่อะทำเอ่อตกแต่งภายในใช่ไหมทีนี้ก็จะมีช่างมีอะไรเป็นของของคุณพ่อนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะใช้ช่างอะช่วยในการคือเราออกแบบแต่ว่าให้ช่างอะทำจุดนี้แหละที่เนื่องจากช่างไม่ว่างงานเขาเยอะเราลงมาทำเองเรามาศึกษาทำทำทำจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำมันได้ด้วยตัวเราเองทั้งหมดเลยทุกขั้นตอน
ค่ะ เรียกว่า งานช่างแค่ไหนพี่ไนท์ก็ทำได้
ใช่ใช่เราทำเองได้หมดเลยแล้วก็ภูมิใจมาก
อืม แล้วในวันที่ลูกค้าคนแรกเขามาซื้อค่ะ พี่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยวันที่ขายขายได้วันแรกแล้วใบแรกเลยนะดีใจมากว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วความฝันของเราสำเร็จแล้ว
ค่ะ
เราก็คือบอกทุกคนในบ้านเลยแบบดีใจสุดๆอะแล้วบอกเออป้าป้าเนี่ยขายได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เป็นคนรู้จักไหมคะ หรือว่าเป็นคนที่เป็นไม่รู้จักกันเลย
ไม่ไม่รู้จักเลยใช่
เป็นลูกค้าคนแรกของพี่ไนท์โหหนูหนูฟังก็รู้สึกแบบวันนั้นต้องเป็นวันที่ดีใจมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้ววันที่ท้อล่ะคะ พี่เล่าให้ฟังได้ไหมมันมันมันมีอะไรที่กระทบแล้วทำให้พี่รู้สึกท้อหรืออยากจะเคยหยุดทำสิ่งนี้บ้างไหมคะ
มีนะก็มีคือพี่อะการได้ยินของพี่อะไม่ เออไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งแล้วที่ทำให้เราอดทนมีความพยายามอย่างอย่างเวลาเราเรียนหนังสืออะคุณครูสอนทุกคนรู้เรื่องหมดเลยเราไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียวเราก็จะไปเอาสมุดจดของเพื่อนมากลับมาบ้านอ่านอ่านแล้วก็ทบทวนเพื่อที่จะต้อง
ค่ะ ค่ะ
active ตัวเองให้เท่ากับเพื่อนต้องจบพร้อมเขาคือพี่จะเป็นคนที่ไม่ยอมเพราะถ้าเกิดว่าเรียนด้วยกันแล้วเราไม่จบแต่เพื่อนจบไปแล้ว
อ่า
อันนั้นน่ะเป็นจุดที่ที่ สร้างนิสัยเรา
ค่ะ
เมื่อเวลามันมีปัญหาเรื่องงานตัวนี้ เราก็ใช้ความพยายามความอดทนของเราเนี่ยแหละ ทำงานตัวนี้จนสำเร็จ
จริงค่ะ
อืม
แล้วพี่มีมุมมองเกี่ยวกับการประกอบอาชีพยังไงอย่างไม่ส่วนตัวมายมายยังรู้สึกว่าคนพิการใช่เห็นด้วยค่ะว่ามีความสามารถกันเยอะแต่ว่าสิ่งที่หายไปคือโอกาสพี่นายรู้สึกเหมือนกันไหมคะ
เหมือนเหมือน เราต้องไขว่คว้าและหาโอกาส เราต้องพิสูจน์ตัวเองเราต้องมีความพยายามมากกว่าคนปกติหลายเท่า
จริงค่ะ
คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเราต้องไม่เราจะต้องไม่ยอมแพ้กับชีวิตว่าเฮ้ยเราพิการเราทำอะไรไม่ได้เราต้องให้คนมาเลี้ยงดูให้คนมาแบบเหมือนมาคอย support เราซึ่งไม่จำเป็นเราต้องลุกขึ้นมาสู้คนพิการเนี่ยมีค่ามีศักยภาพเยอะสามารถทำได้จะขอคือเราต้องมีความตั้งใจนะตั้งใจแล้วก็ความสำเร็จมันก็จะอยู่ไม่ไกล อืม
จริงค่ะเห็นด้วยทุกคำพูดทุกพยางค์ทุกประโยคที่พี่ไนท์พูดมาเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่พี่ไนท์บอกค่ะคือทุกคนก็ต่างมีความไม่สมบูรณ์แตกต่างกันอาจจะไม่ใช่ความพิการก็ได้แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าคุณจะไม่สมบูรณ์ในด้านใดก็ตามอะนะคะการที่มีความพยายามจะทำให้เราสามารถไปถึงความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ได้ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาคุยกับพี่ไนท์แล้วก็ได้เห็นผลงานชิ้นงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีคนที่กำลังรับชมอยู่สนใจที่จะเป็นเจ้าของต้องสั่งซื้อยังไงบ้างคะพี่
ก็คือเอ่อโทรมาก็ได้นะคะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งหกสี่สองเก้าห้า แล้วก็แจ้งรายละเอียดมาว่าน้องน้องเนี่ย ตัวยาวเท่าไหร่หรือน้ำหนักกี่กิโล
อืม
แล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งเราก็จะแจ้งราคาไปแล้วลูกค้าก็สามารถรอรับของได้ที่ที่บ้านได้เลยอะค่ะอืม
อืมก็คือ pre-order แล้วก็เดี๋ยวพี่ไนท์ส่งถึงที่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะวันนี้ก็มีหลายๆความรู้สึกเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็เลี้ยงสัตว์เยอะเหมือนกันแล้วก็ส่วนตัวมายเองอ่ะไม่ไม่ไม่เคย
ค่ะ
นึกถึงว่าเอ้ยเราจะมีสิ่งเหล่านี้ให้เขาแต่พอวันนี้มาเห็นก็คิดว่าหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันแล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่พี่ไนท์ได้แจ้งเมื่อกี้เลยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะรบกวนพี่ไนท์มาทั้งวันเลยต้องขอขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยค่ะดีใจมากๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้เป็นลูกค้าด้วยเหมือนกันค่ะในอนาคตค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่างจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล